ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชม บ้านพร้อมที่ดินนะครับที่ต้องการที่จะขายนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับตำบลดงบังนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยตารางวานะครับหรือว่าหนึ่งงานนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะฮะมีเพื่อนบ้านไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะครับ แต่ว่าสภาพบ้านนะครับเจ้าของเขาอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่นะครับไม่มีเวลามานะฮะดูแลนะครับแล้วก็ที่ต้องการที่จะขายนะครับตรงนี้นี่ เดี๋ยวธาราพาเข้าไปชมนะฮะด้านในนะครับ ตรงนี้นะฮะทำถมเรียบร้อยนะครับทำรั้ว รอบพื้นที่นะฮะไว้ชัดเจนนะครับ เส้นนี้นะครับก็ออกไปอำเภอประจันตคามนะครับ ตรงนี้ห่างจากอำเภอประจันตคามประมาณสิบกิโลนะครับแล้วก็ห่างจากถนนหมายเลขสามสิบสามประมาณแปดกิโลนะครับตรงนี้ สภาพภายในนะครับไม่ไม่มีการดูแลนะฮะไม่มีการถากถาง ดายหญ้าออกนะครับตรงนี้มันก็เลยทำให้รกนะฮะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะ ตรงนี้ทางเข้า นะฮะยังรก นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการซื้อขายนะครับก็ เดี๋ยวให้ทางเจ้าของเขานะครับจ้างพนักงาน นะครับมา ทำความสะอาดให้นะฮะก่อนที่จะส่งมอบนะครับตรงนี้ นะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ ตีฝ้าเรียบร้อยนะครับสองห้องนอนนะฮะเดี๋ยวธาราพาเข้าไปชมห้องนอนนะฮะแล้วก็มีจุดที่ต้องปรับปรุงนะครับ อีกหลายจุดทีเดียวนะครับตรงนี้เพราะว่า เจ้าของไม่มาอยู่นะฮะตรงนี้ ราคาหกแสนแปดหมื่นนะครับบ้านหลังนี้นะฮะ ถึงเนื้อที่หนึ่งงานนะครับ มีหนึ่งห้องน้ำนะฮะ ตรงที่เราเห็นตรงลานตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยลานตรงนี้ก็จะเป็นลานสนามกีฬานะครับ นะฮะ ทางอบตนะครับกำลังมา ปูคอนกรีตนะครับเพื่อที่จะทำสนามนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่ นะครับ ไปดูภายในกันนะครับ ภายในบ้านนะครับตรงนี้ ภายในบ้านนะครับหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำ สองห้องนอนนะฮะหนึ่งห้องโถง ห้องน้ำนี่ต้องปรับปรุงนะครับยกเซตเลยนะครับตรงนี้ เนี่ยนะครับเห็นแสงแดดไหมฮะหลังคานะครับไม่มีนะฮะ หลังคารั่วนะครับตรงนี้ต้องปรับปรุงนะครับ นี่ นะครับจุดที่หนึ่งนะฮะห้องน้ำทั้งแถบเลยนะครับตรงนี้อาจจะได้ปูกระเบื้องใหม่นะครับเพื่อความสวยงามนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นห้องครัวนะครับ ไม่มีซิงค์นะฮะตรงนี้ ไม่มีซิงค์นะครับ สภาพฝ้าเพดานนะฮะตรงนี้ ฝ้าเพดานนะครับดูจากลักษณะน่าจะมีจุด เดี๋ยวนะรั่วไหมไม่รั่วนะตรงนี้ นะฮะปูกระเบื้องนะครับ นี่ฮะปูกระเบื้อง เดี๋ยวมาดูจุดนี้รั่วหรือเปล่านะครับเพราะว่าฝนตก จุดนี้ไม่มีน้ำนะฮะถ้ารั่วนี่ตรงนี้น่าจะหยักใยน่าจะปลิวไปหมดแล้วนะฮะ ไม่รั่วนะครับจุดนี้ นะครับในห้องนะฮะ ในห้องนี้จุดนี้นะ จุดนี้น่าจะรั่วนะครับ รั่วแน่ๆ ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ ฝ้า หลุดลงมานะครับอันนี้ต้องรีโนเวทใหม่นะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้นะฮะ สี แดงๆอาจจะเป็นคราบน้ำก็ได้นะฮะแต่ไม่เห็นหยดลงมานะฮะข้างล่าง นะฮะตรงนี้ สองห้องนอนนะครับนี่อีกห้องนึงนะฮะเดี๋ยวธาราพามาดู นี่อีกห้องนึงอีกห้องนี้ไม่ไม่มีรอยนะ มีอยู่จุดหนึ่ง เนี่ยครับ งบประมาณในการรีโนเวทน่าจะประมาณเกือบแสนไม่ประมาณเฉียดเฉียดแสนนะฮะ ถ้าติดแอร์ติดอะไรด้วยก็ประมาณแสนนะฮะตรงนี้สองห้องแอร์ตัวหนึ่งก็ประมาณหมื่นหมื่นสองนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับแล้วก็ปรับปรุงทาสีตีฝ้านะครับจุดที่มันชำรุดนะฮะประมาณหนึ่งแสนนะครับราคานั้นมาต่อรองกับเจ้าของเขาได้นะครับตรงนี้ นะครับวงกบหน้าต่างนะครับไม้อย่างดีนะครับ ประตูตรงนี้นะฮะน่าจะได้ ซ่อมใหม่นะมันน่าจะเป็นกระจกหรือเปล่า เออเขาดีไซน์มาใส่กระจกแน่เลยครับตรงนี้ อืมถ้าไม่กระจกทำไมมันไม่มีรอยนะตรงนี้น่าจะได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันชุดเอ่อชำรุดนะ ไปเยอะทีเดียวนะครับตรงนี้ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับบ้านหลังนี้นะฮะ ราคา หกแสนแปดหมื่น ก็ติดต่อธาราเข้ามาได้เลยนะฮะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก นะครับ ถางหญ้าออกแล้วก็ทาสีรีโนเวทใหม่ก็สวยแล้วฮะแปลงนี้หลังนี้นะฮะ ก็มาช่วยเจ้าของฮะ ถ่ายวีดีโอไปฝากท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับราคาประมาณนี้นะฮะ ก็ยังต่อรองกับเจ้าของเขาได้นะฮะลองมาลองมาชมนะฮะ สำหรับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนขอขอบพระคุณนะครับพี่ๆที่ติดตามธารานะครับ ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอขอบพระคุณครับ